Health News สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ รอบรั้วสุขภาพกับวสเก้าหนึ่งเก้าค่ะ ออกอากาศผ่านทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองทัพไทย กับดิฉันสิรินวงศ์ประภาแฟงนะคะ ช่วงแรกของเรา Health News ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีสาระเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ในช่วงแรกของเราค่ะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปรับพฤติกรรมประจำวันแบบใหม่เพื่อสุขอนามัยที่ดียุค New Normal ค่ะ โดยบางพฤติกรรมที่ปฏิบัติได้ง่ายและที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ อาจจะถูกมองข้ามและไม่ได้ฝึกจนเป็นนิสัยค่ะ ทั้งๆที่หากทำเป็นประจำนะคะ ก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อ ช่วยให้ห่างไกลจากโรคและความเจ็บป่วยได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราลองมาดูพฤติกรรมแบบไหนค่ะ ที่ฝึกทำเป็นประจำแล้วจะช่วยทำให้คนในครอบครัวไม่เป็นผู้ที่แพร่เชื้อหรือติดเชื้อได้ค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือล้างมือก่อนเข้าบ้านและระหว่างใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในบ้านค่ะ สองค่ะ ล้างมือเมื่อรับพัสดุและหลังจากแกะพัสดุค่ะ สาม ล้างมือก่อนและหลังอาหารค่ะ สี่ แยกของใช้ส่วนตัว เช่นแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว เสื้อผ้าที่ไม่ใช้ปะปนกันนะคะ ห้าค่ะ อาบน้ำสระผมหลังจากกลับจากที่แออัดค่ะ แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ค่ะ หกค่ะ เสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ ก็ใส่ตะกร้าผ้าสำหรับเตรียมซัก ไม่ใส่ซ้ำ ไม่วางระเกะระกะค่ะ เจ็ดค่ะ ใช้จานชามช้อนส้อมส่วนตัว และก็ไม่กินอาหารร่วมกันค่ะ แปด อาหารที่ซื้อหรือสั่งมากินนะคะ ก็ให้เทใส่จานชามที่บ้านเสมอค่ะ ไม่ควรกินอาหารจากห่อหรือกล่องบรรจุอาหารนะคะ เพื่อลดการเสี่ยงจากการติดเชื้อค่ะ เก้าค่ะ แยกขยะให้ถูกประเภทค่ะ โดยเฉพาะขยะติดเชื้อนะคะ อย่างเช่นกระดาษเช็ดปาก หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วค่ะ โดยการที่เราอยู่ในบ้านที่มีสมาชิกครอบครัวหลายวัยนะคะ แต่ละคนก็จะมีกิจกรรมการเรียนและภาระหน้าที่การงานที่จะต้องเดินทางไปยังในสถานที่ต่างกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ความสะอาดจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้คนในบ้านนั้นมีสุขอนามัยที่ดี ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อหรือการแพร่กระจายเชื้อโรคต่างๆได้ค่ะ เพื่อให้บ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยปลอดเชื้อนะคะ ส่วนผู้อาศัยทุกคนก็จะมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์อย่างถูกสุขลักษณะอนามัยที่ดีอีกด้วยค่ะ
ไปรับชมรับฟังเพลงเพราะๆจากทางสถานีกันก่อนนะคะ แล้วมาพบกับเราได้ใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ